วัณโรครักษาหายได้ กินยาอย่างน้อยแค่ หก เดือน กินยาให้ครบทุกเม็ดทุกวัน สังเกตอาการแพ้หลังจากกินยา แล้วก็ไปตรวจตามนัดทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสุทธินันท์แบ่งปันความรู้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองของผู้ป่วยวัณโรคนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ จะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยหายจากโรคนี้ให้ได้ครบตามกำหนดเวลาที่แพทย์กำหนดไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ไม่ต้องยื้อเวลานะครับ ให้เสียเวลาต่อไปในการกินยานานๆนะครับ ซึ่งเกิดก็อาจจะเกิดผลเสียกับตัวผู้ป่วยเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีข้อปฏิบัติยังไงบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผู้ป่วยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวัณโรคเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้นะครับ ถ้ากินยาต่อเนื่องอย่างน้อย หก เดือนนะครับ ข้อที่สองนะครับ คนไข้ต้องกินยาทุกชนิด ทุกเม็ด แล้วก็ทุกวันนะครับ ที่แพทย์นะครับจัดมาให้นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ต้องมาตรวจตามนัดทุกครั้งนะครับ ที่มีนัดกับแพทย์นะครับ ถ้าเกิดว่าระหว่างที่กินยาไปแล้วนะครับ มีอาการผิดปกติสามารถไปก่อนนัดได้นะครับ ถ้ามีอาการข้างเคียงดังต่อไปนี้หลังจากกินยานะครับ ให้รีบไปพบแพทย์ทันที เช่น มีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากนะครับ หรือว่ามีอาการตาเหลือง ตัวเหลือง และมีอาการอ่อนเพลียนะครับ ลุกเดินไม่ไหวเลย อาจจะมีอาการปวดข้อปวดเมื่อยตามตัว หลังจากกินยาแก้ปวดแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ถ้าหลังจากกินยาแล้วมีผื่นขึ้น มีแผลขึ้นในปากนะครับ อันนี้ต้องรีบไปหาหมอนะครับ เรามาดูข้อที่ห้ากันเลยนะคะ ผู้ป่วยจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เช่น ไข่ เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้นะครับ ต้องกินเป็นประจำนะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะครับ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับ ถ้ากินไม่หมดในทีเดียวนะครับ หรือว่าไม่ชอบกินน้ำนะครับ กินชั่วโมงละหนึ่งแก้วก็ได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยนะครับชะล้างแบคทีเรียด้วย แล้วก็ช่วยให้ระบบในร่างกายนะครับ สามารถดำเนินต่อไปได้เนาะ ต่อมานะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ เช่น เหล้า เบียร์นะครับ พวกนี้งดไปก่อนนะครับ ข้อที่แปดนะครับ หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟ หรือว่าน้ำอัดลมนะครับ เพราะว่าอาหารพวกนี้หรือว่าเครื่องดื่มพวกนี้นะครับ จะไปกระตุ้นทำให้กรดในกระเพาะนะครับ หลั่งมามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งส่งผลเสียต่อคนไข้นะครับ แล้วก็ข้อที่เก้านะครับ งดสูบบุหรี่นะครับ ระหว่างที่ทำการรักษาวัณโรคนะครับข้อที่สิบนะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตามความเหมาะสมนะครับ ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ ข้อที่สิบสองนะครับ ผู้ป่วยต้องจัดการความเครียดนะครับ เช่น หากิจกรรมหรืองานอดิเรกทำนะครับ เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ คนไข้ต้องดูแลสุขลักษณะของตัวเองให้ดีนะครับ เช่น ก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับ คนไข้จะต้องล้างมือ แล้วก็หลังหลังจากการเข้าห้องน้ำนะครับ คนไข้ก็ต้องล้างมือ เวลาที่คนไข้จะรับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นนะครับ จะต้องใช้ช้อนกลางนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ร่วมกับคนอื่นนะครับ ข้อปฏิบัติพวกนี้นะครับ คนไข้สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลย หวังว่าคนไข้จะนำแนวทางนี้ไปปฏิบัตินะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ